สวัสดีครับ มื้อนี้หลานตาห่างเหินไปหลายช่วงนี้ ไปไสน้อ หลานกับตาไปไสน้อวะ ครับ ยากครับ ยากเวียก ยากงาน ยากการหลาย อยู่ในช่วงที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ แลงนี้มีแนวกินนะครับ แนวกินข้าวกับหยังน้อแลงนี้ครับ หลานตามื้อนี้มีอาหารแบบบ้านๆ เฮาครับ อาหารบ้านเฮา นี่ครับ อาหารได้กิน อาหารนี่เป็นปลาหมูครับ ปลาหมู ปลาหมูถอก ปลาหมูถอกเขาเอิ้น ปลานี่อยู่ระหว่างซีครับ อยู่เฮานี่มีซี นี่ปลาหมูนี่ เอาไม้ไผ่ อยู่นี่มันมีซีนะครับ อยู่บ้านเฮามีซี มีห้วย มีซี เอาไม้ไผ่ยัดๆ เอาไปผูกไว้นำต้นไม้ ยามมื้อเช้าก็ไปยามแต่เช้ามา ปลาหมู่นี่มันสิเข้า ตัวนี้มันครับ ปลา
ตาซื้อมาบ่ตา
ปลาตัวนี้บ่ได้ซื้อครับ คนเนี่ยแหละ พี่น้องเฮานี่แหละ บ่ได้ซื้อครับ ปูปลาเนี่ย โอ้ย บ่อึดกินครับ มันครับ ปลาหมูเขาเอิ้น ฟังแต่ว่าปลาหมู พี่น้องมีบ่ มีบ่ ทางบ้านเฮามีบ่ นี่ครับ นี่ครับ ปลาหมู ทางบ้านเฮามีบ่ครับ พยายามมาแล้ว พี่น้องอยู่นี่แหละ มื้อเช้าเพิ่นเอาให้ ปลาเนี่ยก็มาอู แล้วตัวนี้ผัดผัก ผักนี่กับพี่น้องให้คือกันครับ เป็นคะน้า
เอาปลูกเองค่ะ
ปลูกอยู่บ้าน ปลูกเอง มันปลูก มีหยังก็แบ่งกันกินบ้านเฮาครับ ผัดแซ่บๆ ครับ แซ่บๆ ผัดผัก โอเค นี่ โอ้ย ปลาออนซอนหลายเนาะครับเนาะ แซ่บ ปลาหมูนี่มันมันครับ ส้มบักฮุ่งบาดนี้ ส้มบักฮุ่งกินยามใดก็บ่เบื่อครับ กินยามใดก็แซ่บ บักกอก ตำใส่บักกอก แซ่บ อยากเข้าเลยครับ เลยบอกว่า <laughs> เอาไปมากก็อยากเข้าเลย ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ ครับ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ งามครับ มีแต่ของบ้านเฮาหมด พี่น้องให้หมดอยู่นี่ นี่ก็ยังยังอยู่เลยเด้อนี่ เดี๋ยวนี้ยังอยู่ ปลายังยังอยู่
กินข้าวกันครับ มาโนครับ
ครับ ครับ กินข้าวนำกันนะครับ ได้เลย
บักหลากินข้าวกับหยังครับตา
ไข่ครับ โอ้ หลานตาพาออนซอน ติดตามหลานตา
พอแล้วครับ กินข้าวแล้วครับ
สวัสดีครับ กินข้าวด้วยกันครับ สวัสดีครับ